สวัสดีครับทุกท่าน พอดีวันนี้มีเวลามาเล่าประสบการณ์ที่แก้เลี่ยนกันหน่อย ใครเคยเห็นแฟนเพื่อนแล้วรู้สึกกระปรี้กระเปร่าอยู่ไม่สุขบ้างครับ ความตื่นเต้นที่ทะลักหัวใจเต้นแรงต้องมาทำอะไรแบบหลบๆซ่อนๆ ไม่ใช่แค่ผู้ชายหรอกนะ ที่ชอบ ความท้าทายแบบนี้ ผมคิดว่าผู้หญิงเขาก็ชอบเหมือนกัน ความรู้สึกมันก็ไม่ต่างจากที่ได้ทำพี่สาวหรือน้องสาว นั้นมันเริ่มกันเลย ตอนนี้พวกเพื่อนๆผมทำงานกันหมดแล้ว ผมคบกันมาตั้งแต่เด็กๆ จนตอนนี้อายุก็สามสิบกันแล้ว กลุ่มผมมีอยู่สิบกว่าคน พอโตมาทุกคนก็มีแฟนเป็นของตัวเอง บางคนก็แต่งงานแล้ว บางคนก็ยังไม่แต่งงาน ส่วนผมก็มีแฟนแต่ยังไม่แต่งงาน ส่วนพวกเมียเมียของเพื่อนก็อายุประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด ทุกคนเลย ทุกคนก็ทำงานกันหมดแล้ว เวลานัดกินข้าวทีไรก็ใส่ชุดออฟฟิศกระโปรงสั้น ขาขาวเรียวสวย น่าทำจริงๆ แฟนของเพื่อนผมเป็นคนที่ชอบความตื่นเต้นแบบซ่อนแอบ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อสามปีที่แล้ว วันนั้นเป็นวันเกิด เพื่อน พวกเรานัดกันไปกินเหล้าที่ผับแห่งหนึ่ง ถ้ารวมทั้งผู้ชายและผู้หญิง ก็ประมาณสามสิบคนได้ ทุกคนก็แต่งตัวกันแบบจัดเต็ม ไม่น้อยหน้าใคร ส่วนผมก็แต่งแบบธรรมดา เห็นพวกแฟนเพื่อนแต่งชุดเซ็กซี่สุดๆ เพื่อนผมจองโต๊ะไว้ ผมมีหน้าที่กินอย่างเดียว พอไปถึงนานสักประมาณห้าทุ่ม ทุกคนก็เริ่มเมา ยืนเต้นกันสนุกสนาน ไม่มีใครมีสติ ส่วนผมก็ไม่ได้กินเหล้า กินแต่อาหาร ก็มองเมียเพื่อนที่เต้นตลอด แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร จนแฟนเพื่อนของผมมานั่งกินต่อ จู่ๆ ศอกของผมก็ได้ไปชนส้มโอของแฟนเพื่อน เขาเป็นคนสวย ผิวขาวขาเรียว สูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้า แตงโมของเขาก็ไม่ใหญ่มาก เขาใส่กระโปรงบานๆ ยาวเกือบถึงหัวเข่า เสื้อสีขาว หลังจากที่ข้อศอกผมไปโดนแล้ว ทำให้ผมก็มีความคิดที่ไม่ดีของผมออกมา คิดไปว่าจะเสี่ยงก็เสี่ยงวะ อย่างไหนก็มาแล้ว เต็มที่ ผมก็เลยแกล้งเมาไปด้วยเลย ผมก็เลยลุกขึ้นไปเต้น แบบไม่ยกมือขึ้น มือผมก็ได้ไปโดน โคนขาของแฟนเพื่อนบ้าง เพื่อนก็เต้นไม่สนใจอะไร แต่ผมกลับรู้สึกว่า แฟนเพื่อนมายืนเต้นใกล้ๆผมมากกว่าเดิม ทำให้ผมตื่นเต้นไปด้วย ความคิดของผมว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ส่วนแฟนเพื่อนที่เต้นหน้าผม ก็เต้นอยู่กับเพื่อนอย่างสนุกสนาน ทั้งเมา เมาได้ที่ ในเมื่อความเมาครอบงำ ผมก็ได้มีความคิดที่ไม่ดี ตอนนั้นผมก็ได้เอามือไปลูบที่ส้มโอของเจซะเลย เจก็ไม่ได้โวยวายอะไร ผมลืมบอกไปคนที่ชื่อเทเป็นแฟนเพื่อนผมนะครับ ผมก็ได้ทำการจับแตงโมไปมา แตงโมของเขาเนียนจริงๆ ลูกใหญ่มาก ผมก็ได้เปลี่ยนจากมือที่จับแตงโมไปจับส้มโอ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร ผมตื่นเต้น ใจเต้นรัวๆ ไม่เป็นจังหวะเลย แล้วเวลาก็ผ่านไปสักพักหนึ่ง ทุกคนก็เมาจนหมดสติแล้วหลับกันหมด เหลือแต่ผมที่แกล้งเมา ตอนนั้นผมก็มีความคิดที่ไม่ดีออกมาแล้ว ในเมื่อทุกคนไม่มีสติกันสักคนมีผมคนเดียว ผมก็ได้เอามือไปจับหอยแครงยักษ์ ผมตื่นเต้นมากที่ได้จับหอยแครงยักษ์ ผมก็ไม่รอช้า ปฏิบัติการทำภารกิจเลย เรื่องนี้มันตื่นเต้นมากๆ ถึงจะผ่านมานานแล้ว แต่ผมก็นึกถึงมันทุกวัน